จัด snack box ให้มิลามาเวลครั้งแรก เด็กๆบอกว่าอยากให้ใส่ลิ้นจี่กับเงาะลงไปในกล่องด้วย แต่เด็กๆอยากกินเงาะกับลิ้นจี่แบบไม่มีเม็ด วันก่อนแม่นั่งไถ TikTok เจอร้านผลไม้ unclebenfruit มีเงาะกับลิ้นจี่ไร้เม็ด ก็เลยลองสั่งมาให้มิลามาเวลกิน เด็กๆลองชิมครั้งแรกก็ติดใจบอกว่าอร่อยมาก
งานที่นี่หวานฉ่ำมากเลยครับ ลิ้นจี่ไร้เม็ดหวานฉ่ำมากเลยค่ะ
เด็กๆชวนป๊าป๊าให้มาลองชิมเงาะกับลิ้นจี่ไร้เม็ดพอป๊าป๊าลองชิมก็บอกว่าอร่อย แถมสะดวกสะอาดแล้วก็ประหยัดเวลา ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งควานเม็ดเอง ใครอยากกินเงาะกับลิ้นจี่แบบฟินๆบอกเลยต้องลองสั่งมากินดูนะคะ ตอนนี้มิลามาเวลเปิดเทอมแล้วแม่ก็เลยคิดว่าจะจัด snack box ไปให้เด็กๆกินที่โรงเรียนทุกวัน เพราะอยากให้เด็กๆได้กินอาหารครบ5หมู่ ใน snack box ก็จะมีขนมปังผลไม้แล้วก็ขนม
มิลามาเวลรู้ไหมว่าอันไหนเงาะอันไหนลิ้นจี่
ไม่รู้
ดูออกไหม
อันนี้เงาะอันนี้ลิ้นจี่
ลองชิมเลย
อันนี้ลิ้นจี่
เงาะกับลิ้นจี่หน้าตาคล้ายกัน แค่ดูผิวเผินแทบแยกไม่ออกเลยค่ะว่าอันไหนเงาะอันไหนลิ้นจี่